อ้าว ของแก๊บมาแล้วเด้อจ้า เพิ่นว่าเจ้ากะถ่ายข่อยแหน่ ยามข่อยได้ปลาว่าซั่น
เร่งเรียกแล้วว่าเร่งเรียก เร่งให้แบบหันไปทางนั้นเลย ไปได้ ไปได้ เราอะไปได้ไหม ไปได้ แต่ขากลับมันลากกลับเอา น้ำมันสูงอยู่ ไปได้แล้วเนาะ
ขอเรื่องแกล้ง แกล้งของคุณแม่
ไอ้เมนบอกให้เดินลากเอานะพี่ อย่าไปไว้ใจมันเด้อ เดินลากลงลากขึ้นเอา ก็จะลง
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
แม่งเนาะ
คือตอนนี้มันคัดไซส์ได้นะ ก็เลยต้องคัดปล่อย คัดปล่อยนะ เดิกๆ มามันเลือกบ่ได้นะ โอ้ย ปลาห่วงนี่ อีพ่ออีแม่ข่อยมางามแท้ โอ้
ขึ้นไปนั่งแข็งหลบอยู่
<laughs>
ตูดจมมิดเลยล่ะ
หาเรื่องพูดแล้วไปพ้อมันอีกเที่ยพูดแล้วอยู่ใต้มัน
ข้างล่างเป็นน้ำตก น้ำตกยังสวยเลย ผมยืนถ่ายแล้วเลย
บ่ยืนแม่นแล้ว กูก็ย้านกูตกคือกัน
พวกเนี่ย นี่สรุปถ่ายเป็นช็อตนี่
ถ่ายยาวแล้วค่ะ
ถ่ายยาวแล้วค่ะ
เขาเก็บ
ระวังใบเรือ ระวังใบเรือ กูอะระวังใบเรือ
นี่นะคะ ข้างล่างเป็นผาหิน เป็นน้ำตก ลงบ่ได้แล้วค่ะ ย้านมันดูด
โอ้ หน้าหลบล้อเลยเล็กซัสเนาะ เอ็มโอค้าง